ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผม นะวันนี้จะมาสอนหัวได้ผลได้นะครับผมนะก็ถือว่าผลได้เป็นผลที่ damage แรงอยู่นะครับผมนะสำหรับผลนี้ โอเคปาทุกคนก่อนเราไปล่าเราไปดูพวก stat ก็ของแต่งก่อนเลยดีกว่านะครับผม อันนี้ประสงค์ของ stat มัดเลือดแล้วก็ผลปีศาจตันหมดเลยนะทุกคนส่วนของแต่งเอาไปแว่นโดฟา แล้วก็บอก stat สายผลดาบเลือดปืนหมัดแล้วก็ความถึกก็ถือว่าพอใช้ได้นะทุกคน ใครที่ว่าคุมหนวดดำก็ใช้ได้ โอเคมีประมาณนี้เซตที่ผมเล่นก็จะมีโพด้วยนะครับผมเติมหน้ากันเอาไว้ stun แล้วต่อได้ combo
Okay.
เป็นคนอยู่ตรงนี้หนึ่งคนทำอะไรไปเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย what ทำไมเป็นแบบนั้นวะ เราจะลองท้าเขา PVP ดู วันนี้ PVP มี เอา PVP มี PVP ฮะ สตีฟเงียบ .exe ว่ามารีนแบบนี้ PVP ใช่ แต่กี้ก็เป็นมารีนนะเปลี่ยนเป็นโจร มาดิอย่าเจอผลได้ ดีดาวเป็นแรงอยู่ หลาก สวยครึ่งหลอด หาที่สังเกตก่อน skill X ผลได้นะได้เป็น skill ที่ถือว่าพอแรงใช้ได้ V กับ C ประมาณ3 skill ในที่แรงนะ skill X ผลได้สามารถทำ damage รัวๆได้ ฮ่ามีเปิดให้สังเกตเป็นด้วย แตกเรียบร้อยครับ แม่ทุกคน ผล damage แรงอยู่อู้เจอผลประตูผลที่สู้ยากมากเลยนะเพราะ warp หนี เนี่ย เป็นผลที่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ปักผลประตูเนี่ย แบบตอนจะตาย warp หนีไง มาเด เดี๋ยวเจอผลได้ไป เอ้า แต่ยี่ใช้ skill ก่อนที่มันจะโซไปตรงนู้น แต่เขาก็เกือบตายแล้วน่ะ ไหนปะ เห็นปะมัน warp มาแบบนี้ไง เดี๋ยวผมไม่ชอบมากๆผลนี้ หยุด warp หนีเพื่อน เฟช เล่นไปนะ เล่นโคตรตึงว่ะ ฮะ เอามันเรื่อง เอาแยะอย่าเพิ่งเข้าประตูไปเป็นอันขาด เอา Shut up run หนีอย่างเดียวใครมันจะไปสู้ ตายแล้วหนีอย่างโหด ฮัลโหลเพื่อน เคียวอย่างงั้นล่ะ เอา มาดิเพื่อนไอ้จะหนีไปไหน เออโอ้โหซีอะโดนนั่นน่ะซี damage แรง เออนั่นละ พระ แต่ก็ต้องลาอยู่ดีเพื่อน อิสตี้เปิดผลประตูรัน รออินคอมแบทลีตัว What the fuck บราไอ้บอท หายหน้าหนี โอเครีตัวไปก่อน โอ้สามคนเลยนี่หว่า จะเข้าประตู ไม่ต้องเข้าประตูตายซะ จะหนีไปไหนมาเนี่ย เชื้อดับลัน สวยโดนไปดิ เราต้องพึ่ง skill C เดียวแล้วทุกคน skill snipe skill ขุด sniper เรียบร้อยครับตาย ฮู้ กว่าจะตายได้ต้อง warp ข้ามเกาะ นี่ ล่อเปลี่ยนเป็นโจรแล้วก็ฆ่าไอ้หนุ่นมาลีที่อยู่ตรงนู้นใช่ปะ อันนี้เป็นมาลีเนี่ยฆ่ากันไม่ได้ combat หายไปไวผี อะไร combat จะหาย จะเข้า safe แล้ว มาดิ ต่อยสองรอบมัดซบ เรียบร้อยตาย ฮู้ โอเคเพื่อน โดน skill ลากหัวคมๆ ตรงนี้มีอีกหนึ่งคน เรามาลีนี่ก่อนแล้วกัน ดาบเรนโกคูด้วย Shut up จูกเหรอฮะ ช้าไปอีกแล้ว เอาอยู่ดีใครตายเนี่ย อยู่ดีได้เข้าหัวเฉย ไม่ตายว่ะไอ้คนนี่ เอา จะหนี เพื่อจะหนีได้ล่ะ หวันไปเถอะ อยู่ดีมาลาด จะตายไปเลย ตาย สารน้ำตาไปดิ นี่ลาดมีเยอะเดทไป โอเคก็การเริ่มผลได้นะก็ง่ายๆนะครับผมก็คือเราใช้ skill โพทำไปได้ปะแล้วก็ต่อด้วยปืนพิษก็ได้แล้วก็ skill ได้ X ต่อด้วย Z นะครับผมได้ปะอันนี้มันก็จะเป็น damage รัวๆนะทุกคน โอเค ก็มีประมาณนี้ถือใช้ได้แล้วนะคนพอซีหมัดซุปเสร็จก็ skill V ของได้ก็ได้นะแบบเป็น combo แล้วนะทุกคน ผลได้เนี่ยใครเล่นเป็นถือว่าโหดนะไอ้ผลได้แบบ awake อะ ตอนแรกก็หัวเนี่ยแนะนำให้เอา awake skill C ออกนะครับผม นะเอาเป็นแบบนี้จะดีกว่าแบบเส้นได้ตรงๆยาวๆมันจะดีกว่าที่มันเป็นแบบได้ awake ที่มันเป็นเส้นๆม้วนๆนะ ผลถือว่า แรงอันนี้ก็มาที่ไม่เท่าไหร่เองแค่234เห็นปะเห็นปะเป็น damage ต่อเนื่องใน combo เพื่อ combo นี้โดนก็คือตาย skill sniper อีสาน วัด ผลโดนเก็บ ก็บินไวเหรอเอาไปตามศัตรู sniper อีสานไป เห็นไหม นี่ ก็เอาไปเล่นกันได้ผลนี้ผมแทบจะไม่เจอคนเล่นเลย นะ หรือไม่ก็เอาแบบนี้ก็ได้ทุกคนโพปืนพิษเสร็จแล้วก็เนี่ย เห็นปะผลได้ต้องเล่นมาเป็น combo เพราะตอนตอดเลือดเขาจะแบบเช่นเราเจอผลประตูนะเราตอดผลได้พอเขาจะตายก็จะ warp หนีวันที่แล้วเห็นปะ นั้นเล่น combo one shot เขาให้ตายเลย โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้ ก็ไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะสำหรับการล่าค่าหัวได้ผลได้นะครับผมนะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะผมก็นี้ไปครับบ๊ายบาย